ทุกประเทศล้วนมีสิ่งต้องห้ามกันทั้งนั้นแหละ ด้วยเหตุผลทางด้านความมั่นคงของชาติ หรือการสร้างค่านิยมแง่ลบของสังคม แล้ววิดีโอเกมก็ไม่ต่างกัน บางเกมก็ได้ไปขัดกับกฎหมายของบางประเทศ แล้วในเมื่อผู้พัฒนาไม่ยอมเซ็นเซอร์ ก็จะโดนแบนไปตามระเบียบ และในคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงประเทศที่แบนวิดีโอเกมต่างๆ คำเตือนคลิปนี้นั้นจะไม่มีประเทศไทยนะครับ เพราะว่าพวกคุณน่าจะรู้เรื่องประเทศตัวเองเยอะพอแล้ว สำหรับประเทศแรกในคลิปนี้ครับก็คือเยอรมนี เรื่องนี้เราไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่ เพราะประเทศเยอรมนีถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเข้มงวดในการควบคุมสื่อวิดีโอเกมเป็นอย่างมาก โดยผลก็มีไม่กี่อย่างครับ แต่หลักๆก็คือความรุนแรงที่มากเกินไป และก็นาซี ตัวอย่างเกมที่พวกคุณน่าจะรู้จักกันดีอย่าง Wolfenstein ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ให้เราฆ่าล้างนาซี แต่แค่การโชว์สัญลักษณ์ของนาซีก็ทำให้เกมนี้โดนแบนแล้ว จนกระทั่งมันสามารถวางจำหน่ายได้ใน Wolfenstein The New Order ในรูปแบบของเซนเซอร์ แล้วต่อมาก็ได้มีการยกเลิกการแบนสัญลักษณ์นาซีโดยองค์กรในประเทศทำให้ Wolfenstein Youngblood สามารถวางจำหน่ายได้แบบไม่เซ็นเซอร์ และเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมา Wolfenstein 3D ก็สามารถวางจำหน่ายในประเทศเยอรมนีได้อย่างเป็นทางการ หลังจากโดนแบนนานกว่า 27 ปี อันดับที่ 2 คือประเทศทางใต้ของเราครับ มาเลเซีย เป็นที่รู้กันดีว่าศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่มีความเข้มงวดเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเหตุผลในการควบคุมก็จะเป็นเรื่องของความรุนแรง และการต่อต้านศาสนา อย่างเช่นในปี 2008 หลังจากที่ประเทศไทยได้แบนเกมซีรีส์ GTA หัวหน้าองค์กรสิทธิผู้บริโภคของมาเลเซียในตอนนั้น ก็ได้มีการเรียกร้องให้แบนเกมซีรีส์ GTA และเกมรุนแรงอื่นๆอย่างเช่น Mortal Kombat ในปี 2010 หลังจากที่เกม Dante's Inferno เกมที่ดัดแปลงมาจากวรรณกรรม Divine Comedy ของ Dante Alighieri ได้วางจำหน่ายได้ประมาณ 1 สัปดาห์ เกมนี้ก็ถูกแบนไปโดยองค์กรอิสลามในมาเลเซีย โดยเหตุผลของเรื่องเพศ และมีการบรรยายถึงนรกของศาสนาคริสต์ ในปี 2017 ทางรัฐบาลของมาเลเซียได้มีการบล็อกการเข้าถึง Steam เนื่องจากเกม Fight of God เป็นเกมต่อสู้ที่มีการนำนบีมูซาหรือโมเสสและนบีอีซาหรือจีซัสเข้ามาในเกม ซึ่งถือเป็นการลบหลู่ศาสนาอย่างยิ่ง เพราะทั้งโมเสสและจีซัสก็ได้รับความนับถือจากมุสลิมไม่ต่างจากมูฮัมหมัดเลย แต่ตอนนี้ Steam ก็สามารถเข้าถึงได้ในมาเลเซียแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อน ช่อง YouTube It's Me ผมเองตอนนี้ได้มีระบบ Super Thanks แล้ว โดยการที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้จากการกดคำว่าขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินได้เลย ระหว่าง 40 บาท 100 บาท 200 หรือตัวเองรวยมากก็เปย์เป็นหมื่นได้เลย ถ้าอยากให้ช่องนี้มีเกมใหม่ๆให้พูดถึงก็เปย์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 ถึงจะให้น้อยแต่ก็ขอบคุณมาก ใช้งานได้เลยตอนนี้ อันดับที่ 3 เป็นประเทศอาหรับครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เกมที่โดนแบนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นมีผลแค่เวอร์ชันกล่องเท่านั้นทำให้เกิดช่องว่างทางกฎหมายขึ้นมา เพราะไม่สามารถเอาผิดผู้ที่ครอบครองเกมดิจิตอลได้ แต่มีอยู่เกมหนึ่งที่ได้ถูกแบนทั้งแบบแผ่นและแบบดิจิตอลนั่นก็คือ Spec Ops The Line เกมแนวเดินหน้ายิงที่มีฉากหลังเป็นนครดูไบ ซึ่งอาจจะเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของเมืองทำให้ถูกแบนทั้งแบบแผ่นและดิจิตอล แล้วนอกจาก Spec Ops The Line แล้วก็ยังมีเกมอื่นเช่น GTA ยกเว้นภาค San Andreas ทำไมไม่รู้ God of War The Last of Us ภาค 2 เนื่องจากมีเนื้อหารักร่วมเพศ Roblox เพราะเกิดผลกระทบด้านลบต่อเด็ก Darksider เนื่องจากขัดต่อวัฒนธรรม Injustice God Among Us เนื่องจากมีคำว่า God อยู่ในชื่อ แต่การแบนแบบนี้ก็ได้ยกเลิกในเวลาต่อมา อันดับที่ 4 คือประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ครับ ดังที่เรารู้กันว่าจีนแผ่นดินใหญ่นั้นเป็นประเทศที่มีการเติบโตทางด้านวิดีโอเกมค่อนข้างเร็วมาก แต่เนื่องจากประเทศนี้ถูกปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ การควบคุมสื่อก็ถือว่าเข้มข้นยิ่งกว่าประเทศอาหรับเลย ในปี 2000 เครื่องเกม console ทั้งหลายถูกแบนในประเทศจีน เนื่องจากของพวกนี้เป็นสิ่งมอมเมาเยาวชน แต่ต่อมาในปี 2015 การแบนแบบนี้ก็ได้ถูกยกเลิกไป ทำให้เครื่องเกมอย่าง PlayStation Xbox และ Nintendo สามารถวางจำหน่ายในประเทศจีนได้ ในปี 2019 ได้มีการแบนเกมที่มีเนื้อหาที่รุนแรง เลือด การพนัน ประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิ และขัดต่อความมั่นคงของชาติทุกเกม ตัวอย่างเช่นเกม Command and Conquer เนื่องจากภาค General ถูกมองว่าทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศจีนเสียหาย Football Manager 2005 เนื่องจากมีทีมชาติฮ่องกง ไต้หวัน และทิเบต แต่ก็ถูกแก้ในเวลาต่อมา Devotion เนื่องจากมีข้อความด่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิง Animal Crossing New Horizon เนื่องจากโจโชหว่องได้นำเกมนี้ไปเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกง อันดับที่ 5 ไม่ดีกว่า เอาตรงๆนะครับ แต่ละประเทศที่แบนวิดีโอเกมต่างๆ นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความรุนแรงที่แต่ละประเทศเห็นพ้องตรงกันว่ามากเกินไป เรื่องเพศ ความขัดแย้งต่างๆ ถึงพวกคุณที่ดูคลิปนี้อาจจะมองว่าเป็นเหตุผลที่ไร้สาระ แต่ถ้าคุณไม่ห้ามเรื่องที่ส่วนใหญ่มองว่าไม่ดี แล้วปล่อยผ่านจนเกิดความเดือดร้อน คุณจะโทษตัวเองไหมล่ะ เอาเป็นว่าอันดับ 5 นี้จะเป็นการพูดถึงเกมที่โดนแบนในประเทศต่างๆ แล้วกัน Counter Strike ภาคดั้งเดิมโดนแบนที่บราซิล เพราะ custom map ที่ชื่อว่า Favela ซึ่งเป็นสลัมจริงๆ ในริโอเดจาเนโร ก่อนที่จะขายได้ในเวลาต่อมา Grand Theft Auto 4 DLC Episode from Liberty City โดนแบนที่บราซิลเหมือนกัน เพราะศิลปินคนหนึ่งได้บอกว่า Rockstar ได้เอาเพลงไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต EA Sport MMA โดนแบนที่เดนมาร์ก เพราะที่เดนมาร์กห้ามมีการโฆษณาเครื่องดื่มชูกำลัง แล้ว EA ก็ไม่ยอมตัดออก Battlefield 3 โดนแบนที่อิหร่าน เนื่องจากมีฉากกองทัพสหรัฐบุกเข้าไปในกรุงเตหะราน ซึ่งเป็นเมืองหลวง แต่ก่อนที่รัฐบาลจะสั่งแบน ร้านค้าก็เก็บก่อนแล้ว ซีรีส์ Manhunt และ Postal 2 โดนแบนที่นิวซีแลนด์ แถมถ้าครอบครองเกมดังกล่าวก็จะมีความผิดทางกฎหมาย ที่กรีซมีการร่างกฎหมายแบนวิดีโอเกมทั้งหมดขึ้นมา เพราะมองว่าเป็นการพนัน แต่ด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่หนักหน่วงทำให้กฎหมายดังกล่าวถึงโดนตีตกไป เอาเป็นว่าอันดับ 5 นี้จะเป็นการพูดถึงแบ